สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวปืนพกสุดพิเศษ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปืนที่สืบทอดตำนานอันยิ่งใหญ่จากรุ่นดั้งเดิมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด แต่ก็มีการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัย จนโดดเด่นในตลาดอาวุธปืนที่มีการแข่งขันสูงในปัจจุบันโคยังคงเป็นชื่อที่สื่อถึงความประณีตความน่าเชื่อถือและดีไซน์ที่ไร้กาลเวลาและรุ่นปีนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย เพราะมันผสมผสานเส้นสายคลาสสิกเข้ากับฟีเจอร์ใหม่ๆได้อย่างลงตัวจนทั้งนักสะสมและนักยิงจริงจังต่างต้องประทับใจ ถ้าคุณกำลังมองหาปืนพกใหม่หรืออยากรู้ว่าอะไรทำให้ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า พิเศษกว่ารุ่นอื่นต้องติดตามให้จบเพราะวันนี้เราจะพูดครบทั้งดีไซน์ภายนอกประสิทธิภาพจุดขายเฉพาะราคาและความเห็นสรุปของผม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปร่างที่แฟนๆรู้จักและหลงรักทันทีที่เห็นโครงปืนและสไลด์ผลิตจากสเตนเลสคุณภาพสูง ให้ความแข็งแรงทนทานพร้อมกับความสวยงามโคได้ปรับลายจับให้มีความกระชับมือยิ่งขึ้น ควบคุมแรง recoil ได้ดีขึ้นแต่ก็ยังคงความคลาสสิกด้วยลายหมากรุกที่เป็นเอกลักษณ์รุ่นนี้มีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นสเตนเลสขัดด้านดำลึก สีดำด้านแบบ tactical หรือรุ่น two-tone ที่ดูโดดเด่นมากเมื่อเห็นของจริง ร่องบนสไลด์ถูกออกแบบให้ลึกและชัดเจนขึ้น ช่วยให้ดึงสไลด์ได้ง่ายแม้ในสถานการณ์กดดัน ส่วนโค้งเล็กๆตรงโกร่งไกและหาง beaver tail ถูกปรับให้เข้ากับมือมากขึ้น โดยไม่ทำให้เสียเอกลักษณ์เดิมของ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เรียกได้ว่ารุ่นนี้คือชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่ถูกอัปเดตให้เข้ากับยุคปัจจุบัน เรื่องประสิทธิภาพ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ โดยยังคงใช้กระสุน ศูนย์จุดสี่ห้า เอ ซี พี ตามขนบเดิมมอบพลังหยุดยั้งที่ตระกูล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ขึ้นชื่อมาโดยตลอดแต่โคก็มีรุ่นที่ใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตร สำหรับคนที่ต้องการแรง recoil เบาลงและแมกกาซีนจุได้มากขึ้น ระบบไกใหม่ถูกปรับให้คมและสะอาดน้ำหนักไกอยู่ราว ห้า ปอนด์มีจังหวะ reset สั้นและชัดเจนทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วและแม่นยำขึ้น ระบบสปริงคู่ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยลดการกระดกของปากกระบอก ทำให้ยิงได้สบายแม้จะซ้อมยิงต่อเนื่อง Accuracy ก็ทำได้สมกับชื่อ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คือรวมกลุ่มกระสุนได้แน่นทั้งระยะใกล้และกลาง ลำกล้องก็ล็อกเข้าที่ทุกครั้งอย่างสมบูรณ์ ความเชื่อถือได้ยังคงเป็นจุดแข็งที่สุดและในรุ่นนี้รู้สึกได้ว่าลื่นไหลและเสถียรกว่าที่เคย สิ่งที่ทำให้ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า พิเศษที่สุดก็คือการผสมผสานตำนานกับนวัตกรรม ได้ลงตัวยกตัวอย่างเช่นแม้จะยังคงดีไซน์ดั้งเดิมของจอห์นโบรนิงแต่ก็ใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างสไลด์ที่พร้อมสำหรับติดกล้อง red dot ร่องจับด้านหน้าและหลังเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้น และหาง beaver tail ที่ยาวขึ้นเพื่อความสบายขณะยิง แผง no grip ถูกออกแบบให้ถอดเปลี่ยนได้ง่ายโคยังมีให้เลือกทั้ง grip ไม้และ จี สิบ เพื่อให้ผู้ใช้ปรับแต่งได้ตามสไตล์ จุดเด่นอีกอย่างคือแมกกาซีนที่พัฒนาใหม่ เพิ่มความน่าเชื่อถือในการป้อนกระสุน ลดโอกาสติดขัดสำหรับสายคลาสสิกก็ยังคงระบบ Single Action และ Safety แบบดั้งเดิมไว้ แต่ก็เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับมือใหม่ด้วย ในด้านราคา Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในช่วงที่ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ รุ่น Standard Stainless อยู่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ส่วนรุ่นสีดำ Tactical และแบบที่รองรับ Red Dot จะขยับขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ทั้งนี้รุ่น Limited หรือ Two-Tone พิเศษก็อาจราคาสูงกว่านี้ ซึ่งก็สมเหตุสมผลเพราะเป็นงานฝีมือที่มีคุณค่าในเชิงสะสม ถึงแม้จะไม่ใช่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ที่ถูกที่สุดในตลาดแต่คุณภาพความน่าเชื่อถือและชื่อโคทำให้คุ้มค่ากับเงินทุกดอลลาร์สำหรับคนที่จริงจัง สรุปแล้ว Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์ให้เห็นว่าตำนานบางอย่างยิ่งนานก็ยิ่งดีขึ้น มันยังคงสไตล์คลาสสิกและความน่าเชื่อถือที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วในสนามรบ พร้อมทั้งใส่รายละเอียดใหม่ๆที่ตอบโจทย์การยิงในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นักแข่งที่ต้องการความแม่นยำและความสม่ำเสมอ หรือแค่คนที่อยากครอบครองประวัติศาสตร์ของปืนอเมริกันที่ถูกอัปเกรด รุ่นนี้คือคำตอบโคหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ดูดียิงมันและยังคงตำนานที่ไม่มีปืนกระบอกไหนเทียบได้ รีวิววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับโคหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นใหม่ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวอาวุธปืนใหม่ๆบนช่องของเรา